ผมมองภาพว่า มันเป็นตลาดสำหรับนักสู้จริงๆอ่ะนะครับถึงจุดคัดก็ต้องคัด นะครับอย่าอย่าอย่าประมาท
ขอกลยุทธ์การลงทุนเลยครับพี่เทิดก่อนหน้านี้
ครับ
นะคำแนะนำก็คือว่าตลาดมันแกว่งและมันน่าจะไปไหนไม่ได้ไกลอ่ะเล่นเก็งกำไรไปพลางๆก่อนกันละกันใครจะนั่งทับมือก็ไม่ว่ากันใครมือซนก็เก็งกำไรไปก่อนกันละกัน
ครับ
นะครับก็เลยต้องถามพี่เทิดว่า ถ้าตลาดมันทำท่า จะเป็นแบบเนี้ย การเก็งกำไรเนี่ยมันมันคุ้มเสี่ยงไหมหรือว่ามันน่าจะเหมาะกับการทยอยเก็บเพื่อเล่นกลางยาวมากกว่าครับพี่เทิดยังไงกันแน่ครับเนี่ย
อืม ครับจริงๆต้องบอกตลาดในช่วงเวลาแบบนี้นะครับจนถึงประมาณสักกลางๆสิงหาที่เขาจะมีการโหวตเลือกนายกนะครับโหวตเลือกประธานสภากันเนี่ยนะครับผมมองภาพว่าเอ่อมันเป็นตลาดสำหรับนักสู้จริงๆอ่ะนะครับคือนักสู้ในที่นี้คือว่าต้อง
อืม
take risk ได้เยอะๆนะครับถึงจะสามารถ trading กับมันได้นะครับถ้าเป็นลำพังที่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเวลาเฝ้าจอนะครับไม่ได้เป็นคนที่ เล่นกันทุก curve ทุกรอยหยักของตัวตลาดเนี่ยนะครับผมยังดูว่า ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ค่อยคุ้มความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับสำหรับการ trading ระยะสั้นนะครับแต่ทีนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับมันอาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่เงินเย็นๆนะครับแล้วถือยาวๆเนี่ยนะครับมันมีช่วงเวลาในการที่จะสามารถเข้าไปเลือกหุ้นได้นะนะครับเพื่อหาหุ้นประเภทที่ดูแล้วเนี่ยพื้นฐานแข็งแรงนะครับอาจจะเป็นในแง่ที่ว่าโอเค valuation ถูกนะครับหรือว่าถ้า valuation แพงหน่อยก็ต้องมี growth ที่ดีๆเนี่ยมาแลกกับเรานะครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับอาจจะมีตัว dividend นะครับที่เป็นตัว support นะครับหุ้นลักษณะประเภทนี้เนี่ยถ้าเห็นราคาย่อลงมาแรงๆนะครับผมอาจจะมีการทยอยค่อยๆซื้อเนี่ยสะสมนะครับเก็บเข้าไปในพอร์ตนะครับแต่ต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่คิดจะ
อืม
trading เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า return to risk นะครับหรือว่าผลตอบแทนที่จะชดเชยกับความเสี่ยงเนี่ยมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมีวินัยนะนะครับถึงจุด
อืม
cut ก็ต้อง cut นะครับอย่าอย่าอย่าประมาทนะครับอย่าไปมีความหวังว่าโอเคมันถึงจุดแล้วยังไม่ cut เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับแบบนี้อาจจะติดหุ้นได้ง่ายๆนะครับสำหรับการ trading นะครับ
ครับคนที่เก็งกำไรพี่เทิดบอกว่าถ้าคิดว่าคุ้ม แล้วยังสนุกอยู่เนี่ยก็ไม่ว่ากันแต่ก็อาจจะเตือนอ้อมๆว่าระวังนะมันจะไม่คุ้มเสี่ยงนะ ช่วงนี้ตลาดมันผันผวนเยอะนะครับนะแต่สำหรับคนที่ลงทุนระยะกลางและยาวอ่ะนะมันมันยังมีโอกาสที่ยังพอหาได้อยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่เทิดครับ
ใช่ครับ มันยังมีหุ้นได้หลายตัวนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าบางครั้งเนี่ยราคาลงมาโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานเลย ก็แปลว่ายิ่งลงเท่าไหร่
อืม
ยิ่งถูกเท่านั้นนะครับ หุ้นลักษณะประเภทแบบนี้แหละครับ
ครับ
เป็นหุ้นที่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 เป็น long term investor เนี่ยสามารถที่จะทยอยสะสมได้นะครับ
ครับเอาละครับน้ำน้ำหนักไปทางกลางยาวมากขึ้นนะพี่เทิดนะ <laughs> ถ้าผมชั่งน้ำหนักที่คุยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งสี่ การดูสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำแล้วก็เป็นความรู้ที่ทางทีมเรายืนยันนะครับว่าเป็นประโยชน์มากๆกับการมาใช้ในตลาดที่เต็มไปด้วยความผันผวนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ Bullish Divergence Bearish Divergence Hidden Bullish Divergence Hidden Bearish Divergence การดูการเคลียร์ Divergence การเอามาวางแผนการเทรดอย่างรัดกุม นะต้องคิดอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรแล้วนะควรจะนำไปกำหนดแผนในการลงทุนอย่างไรเนื้อหาเข้มข้นมากๆเหมาะมากกับภาวะตลาดแบบนี้นะครับสนใจก็เชิญนะครับศิษย์เก่ายังได้รับราคาพิเศษ นะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเหมือนเดิม สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเหมือนเดิมนะครับสำหรับศิษย์เก่า นะครับที่อยากได้ราคาพิเศษสำหรับการชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับการ ดูสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำและ เรายังมีหนังสือ Day Trade Survivor นะครับ มอบให้ด้วยมอบให้ด้วยนะครับจำนวนจำกัดติดต่อก่อนได้ก่อนราคาพิเศษต่อที่หนึ่งต่อที่สองได้รับหนังสือ Day Trade Survivor แผนการเทรดทำกำไรรายวันมอบให้ด้วยนะครับสนใจเชิญนะแล้วสำหรับสิทธิ์ใหม่ที่สนใจล่ะ นะครับก็สามารถที่จะใช้ช่องทางเดียวกันได้ท่านเป็นสิทธิ์ใหม่แค่ครั้งแรก หลังจากเข้ามาอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดแล้วท่านก็จะเป็นสิทธิ์เก่าได้รับสิทธิพิเศษหลายต่อหลายประการเฉกเช่นกับสิทธิ์เก่าณวันนี้นะครับฉะนั้นสนใจเชิญครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ด่วนนะครับเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะ Day Trade Survivor แผนการเทรดทำกำไรรายวันมอบให้นอกจากราคาพิเศษแล้วยังมอบหนังสือเล่มนี้มอบให้ด้วยนะครับมีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อได้เลยนะครับ และสำหรับท่านที่นะอยากจะเข้าไปเรียน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง และ ศูนย์หนึ่งสาม โปรนี้สำหรับการสมัคร สอง หลักสูตรพร้อมกัน โปรนี้สำหรับการสมัคร สอง หลักสูตรพร้อมกันนะครับ ทั้ง ศูนย์หนึ่งสอง นะเจาะหุ้นกลุ่มแบงก์ ศูนย์หนึ่งสาม ทั้งสแกน สกรีน และ backtest สองหลักสูตรพร้อมกันในราคาพิเศษ และจะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับ กลยุทธ์ทำกำไรเทรดระยะสั้น นะมอบให้ด้วยอีกหนึ่งเล่ม หนังสือมีจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับ สนใจเชิญนะครับ นะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่ม จากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย